วิทยาลัยชุมชนปัตตานี
我总是轻描淡写告诉你。
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เรียนอาจารย์ที่เคารพ ดิฉันนางสาวมารียา แวสะเปาะ รหัส 037 ค่ะ
ดิฉันนางสาวศิลาเสรีรหัส010ค่ะ
ผมนายกอเลมเตอโอนะครับ รหัส002ครับ
ดิฉันนางสาวนุชฮริตา เซ็ง รหัส 026 ค่ะ
และดิฉันนางสาวปริลักษามะ รหัส 031 ค่ะ
พวกเราสาขาการจัดการ ชั้นปีที่2ห้อง1/62มาในภาควิชาทักษะการพูดและการเขียน จากวิทยาลัยชุมชนปัตตานีค่ะ วันนี้พวกเรามานำเสนอโครงงาน การทำสบู่ จากผลไม้ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาสาธิตการทำสบู่ด้วยผลไม้2สูตรด้วยกัน สูตรที่1 สูตรมะเขือเทศค่ะ ขั้นตอนแรกหั่นกลีเซอรีนเพื่อให้มันง่ายต่อการกวนค่ะ กวนด้วยความร้อนแล้วรอให้ละลายค่ะ
Thirsty, I'ma make it better, slip it like a Slurpee. Snow cone chili, get it free like Willy. In the jeans like Billy, you be popping like a willy. Even in the sun, you know I keep it icy. You could take a lick, but
พอละลายแล้วปิดไฟ แล้วมาใส่ส่วนผสมต่างๆค่ะ ใส่ส่วนผสมต่างๆเรียบร้อยแล้ว ก็กวนไปเรื่อยๆ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว
Baby, you deserve a treat. Diamonds on my wrist, so he call me ice cream. You could double dip, 'cause I know you like me. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. I know that my heart can be so cold, but I'm sweet, but you can put me in a cone.
ตักใส่แม่พิมพ์ที่เตรียมไว้ แล้วรอให้แห้งค่ะ พอแห้งแล้วก็แกะออกจะได้ลักษณะ สูตรที่2ค่ะ เป็นสูตรแตงกวาค่ะ ขั้นตอนแรก ละลายกลีเซอรีนค่ะ พอละลายดีแล้ว มาใส่ส่วนผสมของแตงกวา และส่วนผสมอื่นๆที่เตรียมไว้ค่ะ สูตรนี้พวกเราใส่ส่วนผสมผิด จึงเกิดข้อผิดพลาดต้องทำใหม่
Even in the sun, you know I keep it icy. You could take a lick, but it's too cold to bite me.
ใส่ ส่วนผสมใหม่อีก ครั้ง จนแก้ได้สำเร็จค่ะ จากการคิดค้นสูตร ลองผิดลองถูก มีข้อผิดพลาดบ้างของกลุ่มพวกเรา แต่สุดท้ายพวกเราสามารถแก้ปัญหาได้ และก็ทำมันสำเร็จค่ะ
Come a little closer, 'cause you look thirsty. I'ma make it better, slip it like a Slurpee.
Snow cone chili, get it free like Willy. In the jeans like Billy, you be popping like a willy.
Even in the sun, you know I keep it icy. You could take a lick, but it's too cold to bite me.
Bird, bird, frozen, you the one being chosen. Play the part like Moses.